นับตั้งแต่พรีเมียร์ลีกฤดูกาลที่ผ่านมาได้ปิดฉากลงไปครับทางด้านของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพวกเขารู้ดีว่าในตลาดซัมเมอร์นี้ตำแหน่งที่พวกเขานั้นควรเสริมเข้ามาก็คือแข้งในตำแหน่งเซนเตอร์ฮาล์ฟเนื่องจากไม่สามารถปฏิเสธได้ครับว่าในตำแหน่งดังกล่าวนั้นพวกเขามีผู้เล่นให้เหลือใช้งานน้อยเหลือเกินอย่างไรก็ตามครับนักเตะที่ทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้หมายตาไว้ตั้งแต่แรกและต้องการจะดึงตัวเข้ามาร่วมทีมให้ได้ก็คือผู้เล่นอย่างจาเรต แบรนธ์เวทแนวรับเลือดผู้ดีอนาคตไกลของทางทอฟฟี่สีน้ำเงินเอเวอร์ตันอย่างไรก็ดีครับพอมาถึงณตอนนี้โอกาสในการย้ายทีมของแบรนธ์เวทมันกลับจะดูไม่สูงเหมือนตอนแรกแล้วล่ะสิครับเพราะเนื่องจากทางเอเวอร์ตันพวกเขาสามารถทำเงินจากการขายอามาดูโอนาน่าไปให้กับแอสตันวิลล่าได้นั่นเองแหละครับ ก่อนอื่นต้องขอบอกเลยครับว่าในรายของจาเรต แบรนธ์เวทไม่ใช่ว่าจะเป็นโอกาสในการย้ายทีมแบบ 100% และเหมือนว่าเขายังคงเป็นเป้าหมายของทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอยู่ต่อไปแต่โดยค่าตัวที่ถูกตั้งเอาไว้สูงเลยครับมันจึงเป็นอุปสรรคในการย้ายทีมของแบรนธ์เวทเพราะว่ากันว่าทางปีศาจแดงนั้นเคยยื่นข้อเสนอไปแล้วถึง2รอบแต่ก็โดนตอบปฏิเสธกลับมาบวกกับการที่แมนยูไนเต็ดไปเดินหน้าในดีลของมัตไทเดลิกทำให้ข่าวของแบรนธ์เวทเริ่มจะเงียบๆลงไปครับจนกระทั่งเมื่อไม่นานมานี้ครับฐานะของเอเวอร์ตันพวกเขานั้นตัดสินใจปล่อยทางด้านของอามาดูโอนาน่ามิดฟิลด์ตัวตัดเกมชาวเบลเยียมไปให้กับทางแอสตันวิลล่าโดยสนนราคาที่สูงถึง50ล้านปอนด์ซึ่งดูเหมือนว่าทางทอฟฟี่ได้เงินจำนวนหนึ่งที่พวกเขาต้องการเข้ามาแล้วและจากการเปิดเผยจาก The Athletic ก็ได้รายงานว่าทางด้านทอฟฟี่สีน้ำเงินครับไม่จำเป็นต้องปล่อยเบรนธ์เวทให้ออกจากทีมในตลาดซัมเมอร์นี้แต่ถ้าหากมีทีมอยากได้ตัวนักเตะอีกก็ต้องทุ่มเงินก้อนโตเพราะเนื่องจากเอเวอร์ตันได้มองว่าค่าตัวของแนวรับวัย 22 ปีรายนี้ควรอยู่ในระดับที่ไล่เลี่ยกับการย้ายทีมของแฮร์รี่แม็กควายเวสลีย์โฟฟานาและยอสโก กวาดิโอโดยทั้ง 3 คนที่ได้กล่าวไปพวกเขาต่างมีค่าตัวในการย้ายทีมอยู่ในระดับ 70-80 ล้านปอนด์เลยทีเดียวเลยครับ และก่อนจากกันไปในวันนี้ครับก็ขอฝากทุกคนนั้นช่วยกดไลค์รวมถึงกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับตัดเกมทำคลิปกันต่อไปด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ